ในช่วงที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่ากองทัพได้ขอความร่วมมือว่าอย่าแชร์ภาพ หรือว่าข้อมูลการเคลื่อนที่ทางการทหาร เพราะว่ามันอาจนำไปสู่การเผยความลับในแบบที่ตัวคุณเองก็ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่ง Tech In-Depth ในตอนนี้ครับเราจะพาไปเผยไตว่าทำไมจากภาพหรือว่าข้อมูลที่คุณเองก็ดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไร ถึงกลายเป็น Insight ระดับที่ชี้เป้ายิง หนึ่งในข้อมูลฝั่งไทยที่ย้ำว่ากัมพูชาคือฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับ เป็นภาพดาวเทียมที่คุณนาธานรูเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านความมั่นคงจากออสเตรเลียได้วิเคราะห์และแสดงผลออกมา ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มาจากหน่วยข่าวกรอง ไม่ได้มาจากดาวเทียมทางทหาร ไม่ได้มีซอฟต์แวร์ลับใดๆ แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่สะเทือนความมั่นคงระดับชาติ การรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ออกมาเป็นข่าวกรองในลักษณะนี้เราเรียกมันว่า OSINT ครับ OSINT Open Source Intelligence หรือว่าข่าวกรองจากแหล่งข้อมูลสาธารณะ เช่น รูปภาพ วิดีโอ เว็บไซต์ หรือว่าข้อความข้อมูลต่างๆ ที่เข้าถึงได้บนอินเทอร์เน็ตทั้งหมดครับ OSINT ไม่ได้เป็นความหมายในเฉพาะบริบททางการทหารเท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงการค้า การลงทุน หรือว่าการรวบรวมข่าวกรองเพื่อความปลอดภัยส่วนบุคคล ตลอดจนการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินส่วนบุคคลด้วย แต่ลักษณะของ OSINT ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด ก็ยังคงเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง และการวิเคราะห์เพื่อประโยชน์ทางการทหารครับ ซึ่งการนำข้อมูลแต่ละอย่างมาใช้ ก็มีวิธีการที่ต่างกันไปตามลักษณะของข้อมูลนั้นๆ ในสถานการณ์ที่มีการใช้กำลังทางทหารระหว่างกันครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง ข้อความที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อปลุกขวัญกำลังใจ เพื่อแชร์โมเมนต์ต่างๆออกไป คือแหล่งข้อมูลชั้นดีที่อีกฝ่ายต้องการครับ ยกตัวอย่างรูปภาพครับ หากเราโพสต์รูปถ่ายจากมือถือและอัพสู่อินเทอร์เน็ตแบบไม่ได้ระวัง ข้อมูลที่เรียกว่า Metadata ของข้อมูลรูปภาพนั้นๆ ซึ่งมีทั้งชื่อภาพ วัน เวลาที่ถ่ายภาพ หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้ ตำแหน่งที่ตั้งตอนถ่ายก็จะแสดงออกมาทั้งหมดเลยครับ หรือถึงแม้ว่าเราจะอัปโหลดรูปนั้นลงไปในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบางแพลตฟอร์มที่มีการล้างข้อมูล Metadata ออกไป แต่ถ้าภาพหรือว่าวิดีโอนั้นมีจุดสังเกตที่มากพอ ก็ไม่ต่างอะไรกับการชี้เป้าตรงๆครับ ยกตัวอย่างเกม GeoGuessr ครับ เกมที่ให้ผู้เล่นครับปักหมุดบนสถานที่ใน Google Maps โดยมีเพียงภาพในมุมมองคนเดิน หรือว่า Street View และใครที่ปักได้ใกล้ที่สุดก็เป็นผู้ชนะ ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับบางคนครับ แต่กับบางคนแล้วนี่คือความสนุกและทักษะที่ติดตัวมารอวันเฉิดฉาย เพียงแค่มีภาพและจุดสังเกตก็สามารถหาได้ครับว่ามันคือที่ไหนส่วนไหนบนโลกใบนี้ เกมนี้ครับได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลกถึงขั้นมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์และเฉือนคะแนนกันจากตำแหน่งที่ปักหมุดห่างไปไม่ถึงเมตรก็มีเหมือนกัน ซึ่งนี่คือตัวอย่างของ OSINT ที่ถูกแปลงมาให้อยู่ในรูปแบบของความบันเทิงครับ ทั้งหมดนี้ดูสิครับ ขนาดพลเรือนคนทั่วไปยังทำกันได้ขนาดนี้แม่นยำขนาดนี้ แล้วพี่ๆทหารที่ถูกฝึกให้อ่านแผนที่ดูภาพถ่ายจดจำลักษณะภูมิประเทศมาอย่างเชี่ยวชาญจะทำได้ขนาดไหน หรือว่าเราจะเล่นกันแบบซื่อๆ ด้วยการเอาภาพที่อยู่บนโซเชียลมีเดียไปเทียบกับ Street View บน Google Maps และก็กลับมาเป็นพิกัด ยกตัวอย่างครับภาพที่หลุดไปบนโซเชียลมีเดียว่ารถถังของไทยอยู่ในพื้นที่ชายแดนเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณนาธานรูเซอร์ก็สามารถไปเทียบกับ Street View บน Google Maps โดยเอาจุดสังเกตต่างๆ มาประกอบเข้าด้วยกัน จนสุดท้ายครับเขาเทียบพิกัดและได้ตำแหน่งในภาพเป็นบริเวณแยกในพื้นที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ ดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอ ไม่ว่าจะมี Metadata หรือว่าไม่มี ขอเพียงแค่มีฐานข้อมูลภาพเก่าๆ ก็สามารถเอาไปเปรียบเทียบจากจุดสังเกตหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และก็สามารถระบุได้ในท้ายที่สุดว่าที่นั่นคือที่ไหนครับ แต่ว่าภาพถ่ายไม่ได้เป็นแค่การบ่งบอกสถานที่ แต่ยังสามารถบอกได้อีกด้วยครับว่านั่นคืออาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์อะไรอาวุธทุกชนิดครับล้วนมีลักษณะของตัวเองเป็นการเฉพาะ อาจจะเป็นลักษณะภายนอกอย่างลำกล้อง ตัวถัง สี หรือแม้แต่ลักษณะของการยิงอาวุธออกไป เช่น เสียงหรือควันที่ปล่อยออกมาในขณะที่ยิง ข้อมูลเหล่านี้ระบุว่าอาวุธที่อยู่ในคลิปคืออาวุธอะไรได้ครับ เช่นในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้ มีผู้ใช้ X รายหนึ่งที่ชื่อว่าโวนัวได้รวบรวมข้อมูลวิดีโออาวุธจากฝั่งต่างๆที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียและวิเคราะห์ว่ามันคืออาวุธอะไร ทั้งนี้ครับตัวอย่างในฝั่งของกัมพูชาที่วอนัววิเคราะห์ได้ทั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองรุ่น อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ Grad เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และอื่นๆอีกมากครับที่เราได้เห็นในปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้ แต่นอกจากภาพถ่ายที่ได้จากกล้องหรือว่ามือถือของเราแล้ว ภาพถ่ายดาวเทียมก็สามารถใช้เพื่อประโยชน์ทางการทหารได้เหมือนกัน และที่ผมพูดนี้ไม่ได้หมายถึงดาวเทียมทางการทหารแบบในภาพยนตร์แต่หมายถึงดาวเทียมทั่วไปที่คนทั่วๆไปก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ดาวเทียมสำรวจธรรมชาติกับดาวเทียมถ่ายภาพทางอากาศที่มีการถ่ายภาพในพื้นที่เดิมๆซ้ำๆอยู่เรื่อยๆ เราจะสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ได้ เช่น การสร้างถนน การที่มีคนกลุ่มมากในลักษณะค่ายทหาร หรือการเคลื่อนกำลังพลต่างๆ และสิ่งเหล่านี้ครับคือการรวบรวมข่าวกรองแบบ โอซิน เช่นกัน แต่ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ครับว่าการเต้นของหัวใจที่วัดได้ผ่านสมาร์ทวอชก็สามารถรวบรวมเพื่อเป็นข่าวกรองระดับชาติได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างจากบริษัท Series ครับที่เขาเป็นหนึ่งในหน่วยงาน โอซิน ระดับนานาชาติ ได้เปิดเผยข้อมูล Electrocardiogram หรือว่า อี ซี จี ซึ่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าหัวใจในพื้นที่ประเทศไทยในช่วงเวลาของความขัดแย้ง ซึ่งพบว่าคนไทยที่ใช้สมาร์ทวอชและมีข้อมูล อี ซี จี ตัวนี้ ซึ่งพบว่าคนไทยในฐานข้อมูลนี้ครับมีอาการวิตกกังวล หวาดกลัว เศร้าโศก และโกรธแค้นต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อมาพร้อมกับข้อมูล เอ ไอ ที่รวบรวมข่าวในฟีดต่างๆ มาประกอบร่วมกัน จะทำให้เห็นภาพที่ใหญ่ว่าความขัดแย้งครั้งนี้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างแค่ไหน และกระทบในเชิงความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมที่เราไขไปทีละขั้นตอนครับ จากภาพที่เราไม่ได้คิดอะไร แล้วก็โพสต์ลงไปนำไปสู่ความสูญเสียทางการทหารในระดับแนวหน้า เพียงเริ่มต้นจากภาพถ่ายใบเดียว บางครั้งบางสถานการณ์ครับ การเล่นโซเชียลมีเดียไม่ได้จำเป็นต้องมาก่อนเสมอไป แต่ให้นึกถึงภาพที่ใหญ่และภาพรวมเพื่อความปลอดภัยของทุกคน และพบกันใน Tech In-Depth ตอนถัดไปครับ